ตัวนี้คือเครื่องวางจำหน่ายจริง ผมได้มาจากที่ร้านบานาน่าราคา 6,999 บาท สำหรับสีที่วางจำหน่ายก็จะมีอยู่ 2 สี สีเขียว Emerald Green แล้วก็สีเงิน Crystal Silver ROM 256 กิก แรม 8 กิก ไม่รอช้าเปิดดูพร้อมกันเลยทุกคน นี่ตัวเครื่องนะครับ วางไว้ก่อน มีสติกเกอร์อิมมี่เอาออกไป ในกล่องก็จะมีเข็มจิ้มซิม คู่มือการใช้งานด่วน <laughs> ด่วนซะด้วยนะทุกคน คู่มือการใช้งานด่วน ถ้าว่างก็ไปอ่านกัน มีเคสซิลิโคนนะครับ โอ้โห นี่ ดูนะ โมดูลกล้องนี่ดูใหญ่มากทุกคน อันนี้คือตัวเคส สายชาร์จ Type C ด้านหนึ่ง USB-C อีกด้านจะเป็น USB-A ความยาวของสายก็ประมาณ 1 เมตร แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ Honor Super Charge ตัวนี้จ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ 11 โวลต์ 3.2 แอมป์ หรือว่า 35 วัตต์ นี่ได้รับมาตรฐานใหม่มอก. 62368 ส่วนที่ 12563 อะแดปเตอร์ที่เหมาะกับบ้านเรานะครับ เสียบแล้วแน่นเลยทุกคน และนี่คืออุปกรณ์ในกล่องนะ นี่อุปกรณ์ในกล่องมีอยู่ตามนี้ มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ ปึ๊บ ดูข้างหลังนะ นี่สีเงิน Crystal Silver นี่ดูลวดลาย ระยิบระยับเลย ผมจับมานะ ผมมีความรู้สึกว่าตัวเครื่องบางนะครับ ตัวนี้แบตของเขา 6,000 มิลลิแอมป์นะ โห แบต 6,000 มิลลิแอมป์ทำตัวเครื่องได้บางนะครับ แล้วก็จากที่จับดูเมื่อกี้ขอบไม่เหลี่ยมนะทุกคน เดี๋ยวจะทดสอบลองใส่เคสให้ดูนะครับ นี่ ถ้าใส่เคสแล้วก็จะประมาณแบบนี้ เคสก็จะเป็นเคสซิลิโคนตามปกติทั่วไปนะครับ ก็พอดีนะ แล้วก็ไม่ย้วย โอเค เคสใช้ได้ อันนี้ก็คือตัวเคสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกันก่อนเลย กล้องหลังเขาจะมีอยู่ 3 ตัว กล้องหลัก 108 ล้านพิกเซล มีเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล มีเลนส์ depth 2 ล้านพิกเซล ไฟแฟลช ผมจะบอกว่าช่วงโมดูลกล้องของเขาเนี่ย ตัวใหญ่กว่า X7B ที่ผมเคยรีวิวไว้อีกนะ ดูดิ ค่อนข้างใหญ่เลยนะ อันนี้เรียกว่าจะมาครึ่งหนึ่งของเครื่องแล้วว่ะ ดูดิ แล้วมาดูที่ด้านข้างนะครับ ที่ด้านขวาก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปิดเปิดเครื่องเป็นปุ่มสแกนนิ้วไปในตัว ที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องก็จะมีถาดใส่ซิม โอเค มีเฉพาะถาดใส่ซิมนะสำหรับถาดใส่ซิมก็จะเป็นแบบ 2 สล็อตแบบนี้ สามารถใส่ซิมขนาดนาโนซิมได้ 2 ซิม รองรับ 5G ทั้ง 2 ซิม แล้วก็ไม่สามารถใส่เมมเพิ่มได้ ความจุของรุ่นนี้ 256 กิกอยู่แล้วนะ ที่ด้านบนจะมีไมค์ตัดเสียง อินฟราเรด สามารถใช้งานเป็นรีโมทได้ด้วยนะ มาที่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด 3.5 ไมค์พอร์ตชาร์จ Type C ลำโพง รุ่นนี้ลำโพง 2 ตัวนะ ลำโพงอีกตัวหนึ่งจะอยู่ที่ตรงนี้ นี่นะครับ ลำโพง กล้องหน้าเซลฟี่ 8 ล้านพิกเซล ที่หน้าจอมีติดฟิล์มกันรอยมาให้จากโรงงาน ขนาดหน้าจอ 6.8 นิ้ว refresh rate 90 เฮิรตซ์ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูพร้อมกันเลยนะครับ Honor Power by Android เปิดเครื่องมาเริ่มต้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกภาษานะ เดี๋ยวผมตั้งไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ Wi-Fi ตัวนี้ Wi-Fi 5 รองรับ 2.4 GHz และ 5 GHz เริ่มต้นมาเขาจะมีให้เราเลือกแบบท่าทาง คือไม่มีปุ่มนะ ใช้ปัดเอานะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกแบบ 3 ปุ่ม ผมจะเลือกแบบท่าทาง นี่ อู้ จอสีสวยใช้ได้นะ ตัวนี้เป็นจอ LCD นะทุกคน มาดูในส่วนของเกี่ยวกับโทรศัพท์ Magic OS เวอร์ชัน7.2 Android 13 กดเช็คเลยนะ Android 13 นะครับ ตัวนี้ใช้ชิปเซ็ตของ MediaTek Dimensity 6020 RAM 8 GB เขาจะมี Honor RAM Turbo ให้เราอีก 8 GB รวมเป็น 16 GB ในส่วนนี้ไม่สามารถกดปิดได้นะครับ ROM 256 GB ความละเอียดของหน้าจอ 2412 คูณ 1080 อัตราการ refresh หน้าจอเริ่มต้นมาเขาจะปรับ Dynamic ให้เราเลยนะ ตัวนี้จะได้ refresh rate 90 Hz แล้วก็ระบบจะปรับให้เราอัตโนมัติ หรือว่าเราจะตั้งเอง 90 Hz แบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครต้องการประหยัดแบตนะ ให้เลือกเป็น 60 Hz สำหรับรีวิวนี้เดี๋ยวผมจะตั้งไว้เลยนะ 90 Hz หน้าจอหลักและ Wallpaper เขาจะมีธีมให้เราเลือกด้วย มี Wallpaper แล้วก็ปรับแต่งไอคอนได้ โอเคไหม มาดูในส่วนของ Control Center นี่นะครับ มีรีโมทการควบคุมอุปกรณ์ อันนี้ก็คือใช้ตัวอินฟราเรดตรงนี้ ถ้าใครมีแอร์ทีวีอะไรเนี่ยเราสามารถตั้งเป็นรีโมทได้แล้วก็กดใช้งานได้นะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับจึ๊กจึ๊ก สามารถกดแคปหน้าจอเหมือนเดิมเลยนะคือใช้หลังนิ้วนะครับกด2ทีปุ๊บปุ๊บก็จะเป็นการแคปหน้าจอ สำหรับแคปหน้าจอบางส่วนก็สามารถทำได้ นี่เรียกว่าครบเลยนะ มาดูแกลเลอรี่นะครับ นี่อันเมื่อกี้นะที่ผมแคปหน้าจอไว้แบบบางส่วนนะครับหรือว่าถ้าเราใช้หลังนิ้ว2นิ้วแบบนี้ ก็จะเป็นการบันทึกหน้าจอ ดูนะ มีแถบด้านข้างอัจฉริยะ เรียกว่า มีเหมือนรุ่นพี่อ่ะดูดิแล้วเวลาใช้งานนะวืดวืดไหมวืดวืดมาดูเปิด2หน้าจอกันบ้างอันนี้หน้าต่างลอยก่อนนะ เปิดหน้าต่างลอยนะครับนี่ เห็นไหมสามารถเปิด2หน้าจอได้ ปรับได้ แนวนอนก็สามารถทำได้ ดูสิ ส่วนปรับเนี่ยไม่ได้นะครับ โอเคนี่ หน้าต่างลอยก็สามารถทำได้ตามปกติเลยนะ เห็นไหมนี่ ปุ๊บสลับกันได้ ย่อได้ขยายได้ เรียกว่าฟังก์ชันพื้นฐานเนี่ยทำได้หมดเลยนะเดี๋ยวมาดูเรื่องกล้องกันคร่าวๆก่อนนะครับ ดู สีสันใช้ได้ไหมมาดูงานวิดีโอ สำหรับวิดีโอของกล้องหลังสามารถถ่ายได้สูงสุด 1080p 30 frame rate นะครับ นี่ แล้ววิดีโอของกล้องหน้า วิดีโอของกล้องหน้าเหมือนกันนะ ได้ 1080p 30 frame rate เขาจะมีโหมดรูรับแสงโหมดกลางคืนภาพถ่ายบุคคลสามารถใช้งาน bokeh แล้วก็สามารถใช้งานโหมด beauty ไปพร้อมด้วยกันได้เลยนะ โหมดรูปภาพโหมดวิดีโอหลายวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังสามารถทำได้นะครับแล้วก็จะมีโหมด Pro Slow Motion Panorama ภาพถ่าย HDR หน่วงเวลาลายน้ำ super macro ความละเอียดสูงเครื่องราวสแกนเอกสารกล้องหน้าที่สามารถใช้งานได้ก็จะมีภาพบุคคลรูปภาพวิดีโอแล้วก็โหมดหลายวิดีโอประมาณนี้อันนี้ก็คือในส่วนของกล้องหลัง โอเคก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะทุกคนหลังจากที่ทดสอบมานะครับมาสรุปจุดเด่นของรุ่นนี้กันนะอย่างแรกเลยแบต 6,000 มิลลิแอมป์แล้วได้ตัวเครื่องที่บางนะครับกล้องหลัง 108 ล้านนี่ตัวนี้น่าสนใจนะแล้วก็ลำโพงสเตอริโอคู่สามารถเปิดเสียงดังได้ 200% สำหรับรีวิวแกะกล่องก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปทดสอบเครื่องก่อนนะใครอยากให้ผมทดสอบในส่วนไหน สามารถพิมพ์มาคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะ นี่ น่าสนใจไหม